เดี๋ยววันนี้นะใครที่เป็นผู้ประกันตนเป็นลูกจ้างแล้วถูกให้หยุดงานชั่วคราวหรือว่าถูกเลิกจ้างเพราะว่าโควิด สิบเก้า นะคะสามารถที่จะไป ยื่นเอกสารเพื่อจะรับการเยียวยาได้เออเดี๋ยวโอพูดเรื่องนี้ก่อนกันละกันก่อนไปเรื่องของวัคซีนนะคะก็คือว่าอย่างที่บอกเลยค่ะว่าตามประกาศกฎกระทรวงนะคะที่เขามีการสั่งปิดกิจการบางอย่างชั่วคราวในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้และทำให้ลูกจ้างเนี่ยว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยอันเนื่องมาจากโควิดสามารถที่จะได้รับผลประโยชน์ทดแทนได้ในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างรายวันค่ะสูงสุดไม่เกินเก้าสิบวันเย้ อะใครเป็นผู้ประกันตนบ้างก็คือตามมาตราสามสิบสามอะเนาะคุณมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างรายวันเนี่ยประมาณอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเงินเดือนประจำที่คุณได้อยู่เป็นรายวันนะคะซึ่งขั้นตอนนะคะทางผู้ประกันตนหรือว่าลูกจ้างอย่างเราเราเนี่ยก็ไปกรอกแบบขอรับผลประโยชน์ทดแทนได้นะคะพร้อมเบอร์โทรศัพท์และสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ นำส่งให้นายจ้างค่ะเป็นผู้รวบรวมเพื่อบันทึกข้อมูลและหนังสือรับรองในระบบ e-service บนเว็บไซต์นะคะของทางสำนักงานประกันสังคมแหละค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช อันนี้คิดว่าลูกจ้างไอ้นายจ้างเขารู้ดีอยู่แล้วนะคะเราเป็นเป็นลูกจ้างเนี่ยก็ติดต่อสอบถามนายจ้างได้นะคะแล้วให้นายจ้างเนี่ยส่งเอกสารตัวจริงทั้งหมดให้ทางสำนักงานประกันสังคมภายในสามวันตั้งแต่วันที่กรอกข้อมูลเข้าระบบไปสงสัยนะคะสามารถโทรสอบถามได้หนึ่งห้าศูนย์หกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
กักตัวไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน